สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติเนาะผลเวลาตี 4เนาะจะแนวทางของวันที่ 31เนาะ ดาวโจนส์รอบปกติของวันที่31เดือน1จ้า มกราคม 2568เราจะเมื่อนี้กลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะโอ้โห แป๊บเดียวสิ้นเดือนแล้วเนาะก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของวันที่31จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่30ที่ผ่านมาจะเลข ของเฮาแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปแดงก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะ สำหรับวันที่30หุ้นดาวโจนส์เลขเด่นจ้ะ1กับ2วิ่งรูด ผล352ล่าง83 52แนวทางของเฮามา25จ้ะเน้นๆเลยบนจ้า เด่น2รูด2มา โอ้โหล่าง83นี่คือบรินี้จาก3เลยเนาะ3นี่ไหลดีเนาะจะช่วงนี้โซมาหลายวันติดเลยเนาะสำหรับ3แถมมาลักลอยอีกเนาะจะสำหรับ3เนาะ อันนี้คือผลหุ้นดาวโจนส์ของวันที่30จะยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามเนาะจากแนวทางของเฮามา เน้นๆจ้ะบน5225จะเด่น2วิรุธ2มา เข้าตัวใดแบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เราจะ1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเราจะฝากด้วยละกันเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางของวันที่31กับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ฝากด้วยละกันเราจะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับแอดจอยด้วยละกันเราจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุก วันจ้า สำหรับวันที่31มื้อนี้คือ แนวทางของไอ้จอยมีหลายแนวทางเด้อจ้าวันที่31โอ้โหชนกันคักเนาะ ลาวพัฒนาวันที่31ก็มีเนาะวันที่31วันศุกร์เนาะ วันที่31ลงแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้าโอ้โหมื้อนี้ หลายแนวทางคัก รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรวันที่31เจอกันสูตรแรกแกสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยของเฮาจ้าโอ้โหตำไทย ลุ้นกันต่อกับดาวโจนส์คืนนี้จะเด่น เลขเด่นให้ไปที่เด่น 5 5 6วิ่งรูดจ้า ก่อนมา52มื้อนี้ได้หาอีกเนาะ5 5 6 6คือเบิ้ลเลขเด่นจ้ะแนวทางมื้อนี้คือ2สูตร3สูตรนี่บ่มีตัวชนเลยเด้อเนี่ย เด่น5กับ6วิ่งรูดไซวิ่งไซรูดก็เฮามักตัวได้ชอบตัวได้นำไปวิ่งไปรูดได้จะจับคู่เด่น5วิ่งรูด5มี5 6คู่เด่น ขอเปลี่ยนปากกาก่อนเด้อจะนิดหนึ่ง ปากกานี่สีเริ่มจางแล้วเนาะ5 6คู่เด่นตามด้วย57 58 59 50หรือ51ดี51ก็เด่นเด้อจ้ะ แนวทางของเจ้าตัวประกบคู่50ก็มี51ก็มี50กับ51อันใดเด่น ขอเอา51ละกันเนาะ ขอเอา50ละกันจะรู้สึกว่า50นี่สิเด่นกว่า51ตัวประกบคู่นี่กระจายค่ะ สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 8เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จะเน้นไปที่60กับ62 58 50ละกันจ้า สำหรับเบิร์ดเล็กเด่น5566แนวทางของแอดจอยนี่คือคำนวณได้6ชนกันอยู่2สูตรเด้อจ้ะ ขอเน้นไปเบิ่น66ละกันจ้ะแต่ว่าเลขเด่นที่แอดจอยให้นี่คือมี2ตัวเด้อจ้ะ5กับ6สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะแนวทางจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบก็ จังคอยตามมาจะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆอีกละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง สุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า